ลุ้นเด้อครับพี่น้อง โอ้ย เหยื่อมีรอดละมั้ง เหยื่อมันรอดแล้ววะ ได้แนวถือบ่เนาะมื้อนี้ สับละขึ้นมาตะหนองกุดกว้างละสวยครับพี่น้อง โอ้ย มีแม่นละถือแน่อยู่บ่เนาะพี่น้อง ได้หอดกุ้งหมดตัวนี้ แต่มันอยู่ในครับพี่น้อง โอ้นั่นน่ะ ปลาเต้นอยู่นี่ โอ้โห ได้การอยู่พี่น้อง ถืออยู่ ถืออยู่ สวัสดีครับ เช้านี้พ่อน้อยออกมาคนเดียวครับ มาหายามเบ็ดครับ เสื้อเบ็ดเหยื่อปูไว้แต่เมื่อวาน เมื่อวานได้ตัวเดียวครับ มื้อนี้ทำมาลุ้นเด้อครับพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วก็กลายไปยามโต่งอยู่หน้าโคกนำครับ โอ้ มืด มีได้เปิดไฟตัวนั้น ถ้าไปลุ้นนำกันเด้อครับ มื้อนี้อากาศหนาวจังเลยนะครับพี่น้อง เริ่มยามไปแต่พี้แล้วครับ หน้าสะพานคอนเวิร์ตไปแล้วครับ ห้างจะลุงลุงซิดไปแล้วครับ กำลังจะแจ้งครับตอนนี้ เดี๋ยวเบิ่งหน้าสะพานคอนเวิร์ตจังไหนกันเด้อครับ ปลาคือบอนดินปลาไปเลย ไปเต่าแหมาหวานบ่สนเนาะ โอ้ บรรยากาศหนาวขนาดพี่น้องเอ้ย เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้ว่าเราปลากระเดิดมาเสียบอันไว้ล้างที่มันร้อนซะเนาะ ได้มาจะตรงเมื่อคืน โอ้ ตายหลายโตตัวนี้ ปลากระเดิดครับ ก็ลองมาเกาะเสือเบ็ดลองเบิ่ง หาปลาตองกินครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าก่อนครับ หนองกุดกว้างนะครับ ตอนนี้ก็ตะเว็นกำลังจะขึ้นครับ มีท่านนี้ขึ้นนะครับ พอเป็นเฮิงสีแดงๆ นี่แหละ ถ้าไปลุ้นเบ็ดนำกันเด้อครับ ลุ้นเด้อครับพี่น้อง โอ้ย เหยื่อมีรอดแล้วมั้ง เหยื่อมันรอดแล้ววะ โอ้ยกระปูตายเสยครับพี่น้อง มาเราได้เปลี่ยนเอาปลากระเดิดแล้วครับเสือ ถ้าไปรุ่นหลังหน้าเด้อครับ ครับพี่น้องยามเบ็ด50หลังมีถือจักโตครับโอ้ยเป็นตะเงิด เนี่ยกระแทบมีร้อนถึงก็ร้อนหลังนี่ล่ะอ้าวปลาก็มีกินเบ็ด มีท่านถึงฤดูนะเดือน12แต่เก่าว่ามันได้การนะครับเหยื่อปู นี่ร้อนครับต้องได้หาเหยื่อมาเสียบ แล้วแซ่วีจะคืนก่อนนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราไปยามโต่งอยู่หน้าโคกเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ จนแต่เงินขึ้นสูงแล้วครับสวยแล้ว ว่ามันละถือปลาข้อใหญ่จักโตสองโตมีถือครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าโคกแล้วได้ครับพี่น้องถ้าไปรุ่นปลานำกันเด้อครับว่าเราไปยามโต่งคือเก่าแล้วครับ เมื่อคืนมายามกับแม่ปางก็ได้เนี่ยอยู่ครับพอได้มกอยู่ครับ ปลาเข็งน้อยปลากระเดิดปลาสะแง่งน้อยปลาข้อน้อยนะครับ ถ้างุ่มมานำ โอ้เขา พี่น้องทางนี้สุกแล้วตัวนี่ เข้าดอบ่นี่พี่น้องเหลืองเออเฮ้ยอยู่ แต่ว่าของ น้าบ่าวผมมีท่านได้สุกนะครับกำลังเริ่มพ้นเริ่มออกครับฟังทางนี้แหละครับ น้ำก็ละพอดีกับข้าวสุกอยู่แล้วพี่น้อง กำลังเริ่มแห้ง เขากำลังสอด เสียงผู้ใหญ่บ้านเปิดเสียงตามสาย ถ้ารุ่นเด้อครับได้แนวถือบ่เนาะมื้อนี้ สอบละขึ้นมาตะนองกุดกว้างสวยครับพี่น้อง เสือเบ็ด50หลังมีได้จักตัวครับนี่ ได้แต่ถงเป่านะครับมีได้เพลเลย ถ้ามาลุ้นโต่งเด้อครับพี่น้องบัดนี้ มองเก่านี่ละ คือเงียบๆเนาะ โอ้ย มีแม่นละถือแน่อยู่บ่เนาะพี่น้อง เป็นปลาซิวปลาเพอเงาเงี้ยวเงาเงี้ยวนี่ ปลาซิวปลาขาวน้อยประมาณนี้ล่ะคือ เมื่อคืนมันโดดหามซึ่งนี่ก็เลยเอาอันนี้มาทับไว้กันหน้าสารรอบห้างรอบเก่า เปิดเอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ โอ้โห ปลามาโดดอยู่ตัวนี้ โอ้มันได้ปลาคออยู่คือโดดปัดแล้วเนาะ เดี๋ยวแยงพี่น้องเบิ่งกันครับ โอ้อีกระปูก็ได้ มีได้มองหาดบ่ล่ะ โอ้ กะปู เดี๋ยวสะเหล่ากระท้อนลงให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อครับ อย่างละเที่ยว โอ้ ได้หอดกุ้งหมดตัวนี้ แต่มันอยู่ในครับพี่น้อง โอ้ นั่นน่ะ ปลาเต้นอยู่นี่ แล้วพอได้กินอยู่ละมาครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยโดดปัดๆ อยู่ เห็นโดดสองสามตัวแล้วครับ โอ้ ถืกอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ลืมเปิดไฟ สิเลยล่ะ โดดปัดๆ อยู่บางยา โอ้ ได้การอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ ฮะ เดี๋ยวพ่อน้อยละเอาก่อนเด้อ เอาไปวางกองไว้ซะก่อนครับ เพราะว่าพ่อน้อยเอามาผู้เดียวครับ ยามเสร็จเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง เอาผลงานให้เบิ่งกันเด้อครับ โอ้ ได้แน่อยู่เด้อครับพี่น้องพุ่นนะ ปลาเสริมน้อย ปลาค่อน้อย ถึงกะปูครับ กุ้งก็มีแน่อยู่แต่มีหลายครับ โอ้ เดี๋ยวพลิกเบิ่งข้างล่างก่อนนะครับ เพราะว่าเทออกจากนั้นแล้วก็ไม่เห็นได้เบิ่ง โอ้ มีแน่อยู่ครับนี่พี่น้อง เราพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ นึกว่าเรามีได้แนวกินแล้วสนองมัน พ่อน้อยไปยามเบ็ดก็มีได้จักตัว เลยกลับมายามโต่งอยู่หน้าโคกครับ โอ้ กะปูยามนี้มันเท่าใดครับ ตัวแม่ซ้ำครับพี่น้องกันนะ เดี๋ยวพ่อน้อยเราไปหาเก็บกะปูตื่มว่ามันเห็นมันบืนเลาะข้างคลองบางอย่าง วางขี่รถกายมา แต่อยู่เฮือนก็ได้แน่อยู่ครับ เราไปตื่มเดียวเพราะมันพอป่นพออ่อมกันน่าสนอ เราพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อน้อยก็ละห้างโต่งไว้กันเด้อครับบัดนี้ เช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่ ครับ ตอนนี้พ่อน้อยก็กางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผูกไว้ใหม่แล้วครับนี่ เสือไว้นี่แหละครับ น้าบ่าวเพิ่นว่าเสือไว้ตลอดเลยแล้วว่าจนกว่าน้ำละแห้ง เพราะว่าน้ำพี่น้องเป่งมาแต่ทางเทิงพุ้นละครับ มาเรื่อยๆ เลยครับ สายยาวระยะเป็น 2 กิโลพุ้นละครับ เป็นห้อม เป็นนาห้อมนาไปเลย นาโคกอีกครับ แต่มันเป็นห้อม ห้อมกลางโคกครับ ก็ไหลมาเรื่อยๆ เลยครับ พุ้นละประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ สอบน้ำละขาด ข้าวก็ละก้มละสุกพอดีละครับ เพราะว่ากำลังออกเบิดแล้วครับตอนนี้ อ่ะ บัดนี้พ่อน้อยก็ละงั้นไปหาเลาะเบิ่งกะปูจักหน่อยก่อนเด้อครับ หาได้กะปูตื่มจักหน่อยครับ หาเลาะเบิ่งกะปูตามคลองน้ำจักหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้อง หาได้ตื่มครับ อันนี้เป็นคลองซอย คลองน้ำสูบน้ำโดยไฟฟ้าล่ะครับ เป็นคลองซอย ที่มาก้านปลากับน้องจอมปีกายนี่ครับ ได้บ่เนาะ คือเป็นตาได้กะปูอยู่ คือมีเห็นวะ แต่ก็มีฮอยเพิ่นมาใหม่ๆ คุ้นๆ โอ้ ฮอยเพิ่นมาเลาะก่อนนะพี่น้อง พี่น้องหาอยู่หากินคือเดียวละครับ แต่ฮอยขี้ตมบางทาง เพิ่นก็ละเก็บปูเก็บปลาไป มีหลงเหลือจักตัวบ่ เดี๋ยวนำเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ายามคืนน้ำเหมาะลงสีแห้ง ปลามันก็จะบืนแน่อยู่เด้ครับ แต่ว่ามันค่อนไปทางจะเบิดแล้วล่ะครับ ทางนี้น้ำมันค่อนลงไปแถวนา ร่องนานั่นล่ะครับ ลงห้อมละ มีคือละมาพี่น้อง โอ้ มีคือด้วยครับ เราได้เมือตอนแล้วครับบัดนี้ ครับ บัดนี้พ่อน้อยก็กลับเฮาบ้านแล้วเด้อครับพี่น้อง ละได้เท่านี้แหละครับ ยังโชคดีอยู่ครับ ยังมาได้ปลาโต่งอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบกันครับ ปลางามๆ เลยครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยพองามๆ นี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมครับ มื้อนี้ออกมาสายเดี่ยวครับ มายามเบ็ดแต่ไม่ได้จักโตครับ ก็ยังโชคดียังได้ปลานี่ครับผม ปลาโต่งครับ ปลาโต่ง น้าบ่าวเพิ่นเสื้อไว้ให้มายามครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมก็ละกลับเฮาบ้านแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม